เรามาดู สถานการณ์เรื่อง วิกฤตเศรษฐกิจที่วันนี้กำลังหนักขึ้น ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้สนใจข่าวสารเรื่องเศรษฐกิจเท่าไหร่ วันนี้ผมจะนำข่าวที่ ต่างประเทศเขามองเข้ามา สื่อต่างประเทศเขามองเข้ามาในประเทศไทย และเขามีวิธีการมองที่ลงรายละเอียด เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจมันก่อตัวมายาวแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโควิดระบาดในปีที่แล้ว วันนี้เจอโรคระบาดซ้ำเติมเข้าไป ตั้งแต่ปีหกสามต้นปี ปรากฏว่าวันนี้ เจอเข้าไปรอบที่สามผมจะไม่ ลำดับความให้ยาวนะครับ ปัญหาเรื่องภาระหนี้สิน ที่ผมบอกว่าภาระหนี้สิน ดิ้นยังไงก็ไม่รอดอายุธเอ๋ย วันนี้ปัญหาใหญ่ของหนี้ครัวเรือน ปัญหาใหญ่ของการเก็บภาษีผมเคยเอาข่าวมาให้ท่านดูแล้วว่าการเก็บภาษี ในปีหกสี่เนี่ย ที่ประเมินไว้เนี่ยมันต่ำกว่าที่ประเมินไว้ กว่าหนึ่งล้านล้านครับ งบประมาณ สามจุด ห้า ล้านล้าน ที่ จัดทำ ไว้ในปี ใช้ในปีเนี่ยสองห้าหกสี่เนี่ยครับ เป็นงบประมาณขาดดุลที่จะต้องกู้อีกประมาณ ห้าแสน กว่าล้านนั่นนะ โดยหวังว่าจะเก็บภาษีได้ประมาณเกือบสามล้านล้านวันนี้ได้ไม่ถึงสองล้านล้านครับ เพราะ เราพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ส่งออกพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ การท่องเที่ยวมันดับ มันดับมาตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดแล้ว ตั้งแต่ก่อนปีสามหกสามแล้วนะครับที่ไอ้สมคิดมันดำเนินการโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชน ผมก็ติดตามมาตลอดแต่ไม่ได้นำมาเสนอกับท่าน บางจังหวะ มีหลักฐานที่ ชัดเจนที่น่าสนใจก็จะเก็บมาเล่าให้ท่านฟัง วันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนคือ ไอ้ตู่ก็ฝันก่อนที่จะเกิดโควิดรอบสาม นะครับข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมฝันจะเปิดประเทศครับ ยี่สิบมีนาคมข่าวสดบอกว่าไอ้เบื้อกตู่เผยไทยเตรียมเปิดประเทศเต็มรูปแบบหลังมีวัคซีนรอดูสถานการณ์ทั่วโลก <laughs> ปรากฏว่าไอ้เฉพาะวัคซีนที่ไอ้ไอ้ยุทธมันพูดถึงนะหวังจะมีวัคซีน วันนี้เละเทะหมดแล้วครับ เละเทะถึงขนาดว่า ต้องให้ประชาชนนี่ซื้อฉีดกันเองแล้ว ท่านเห็นนะครับข่าวที่ผมลำดับเรื่องมาตลอดให้ท่านฟังเนี่ยจะเห็นได้ว่า ภารกิจฉีดวัคซีนนั้นเป็นภารกิจของรัฐ ที่จะต้องดูแลประชาชนฉีดฟรี อเมริกาเป็นต้นทางของผู้ทางเทคโนโลยีที่ทำการผลิตวัคซีนที่น่าเชื่อถือที่สุด คือของไฟเซอร์กับโมเดอร์นา และก็ในยุโรปก็มี แอสตราเซเนกา วันนี้เขาฉีด เกือบจะ เกินเกินห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เกินห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว คนอเมริกามีประมาณสามล้านตัวเลขกลมๆเอ่อสามร้อยล้าน เขาฉีดไป เกือบสองร้อยล้านแล้วครับ แล้ววันนี้ ผมได้เห็นเองว่าชีวิต ผู้คนชีวิตทางการค้า อย่าลืมว่าผมผมมีชีวิตที่เดินทางหลายรัฐนะครับ ผมเห็นความเป็นจริงล่าสุดนุ่น ท่านก็เห็นภาพว่าผมอยู่ในแดนหิมะ ในคลิปคราวก่อนนั้น เมืองต่างๆรัฐต่างๆชีวิตกลับมาสู่ความปกติร้านค้าเปิดขายกินอาหารกันได้แล้วก็มีความระมัดระวังกันอีกระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่นี่เบาไปเยอะ นะครับ ตัวเลขของการติดเชื้อตัวเลขของการค้นพบคนติดเชื้อใหม่ๆเกือบไม่มีแล้วครับลดลงหมด หลายประเทศเขาก็เห็นทิศทางเดียวกันว่าตัววัคซีนนี่แหละครับจะเป็นตัวตอบคำถาม และเป็นตัวที่จะฟื้นประเทศชาติ ดังนั้นพี่น้องในอาเซียนเขาก็เตรียมกันหมดแต่ไอ้ไทยนี่ไม่เตรียม แปลกจริงๆ เตรียมอย่างเดียวรอวัคซีนจากพ่อ <laughs> โรงงานของกษัตริย์ ที่จะผลิตวัคซีนให้ ฝันหวานกันคือโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ ผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วไม่อยากพูดอีกแล้วเพราะท่านอาจจะเบื่อที่จะผมให้ข้อมูลเก่าว่า ไอ้ตัวโรงงานนี้มันไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อนเลย แล้วมันจะผลิตได้ยังไง แล้วเนี่ยเป็นมันเป็นเชื้อโรคใหม่โรคระบาดใหม่ซึ่งวันนี้ข้อมูลก็ชัดเจนว่ามันมีการกลายพันธุ์ เมื่อวันจันทร์ผมก็บอกกับท่านแล้วว่าวันนี้จีนยอมรับเองผมก็พูดมาก่อนเป็นข้อมูลเรื่อยๆมาว่า คุณภาพของไอ้วัคซีนซีโนแวคของจีนนี่มันไม่ถึง ไม่สามารถจะคุ้มครองได้วันนี้จีนมันก็รับรองเองแล้วว่าคุณภาพเขาไม่ถึง เขากำลังจะพัฒนาคุณภาพใหม่อีก แล้ววันนี้ดันจับอยู่สองเรื่อง สองวัคซีนเท่านั้นเองคือแอสตราเซเนกาจากยุโรป กับ วัคซีนของจีน ไอ้วัคซีนแอสตราเซเนกานี้ก็ไม่ได้ซื้อโดยตรงจากอังกฤษเขานะ ดันฝันหวานว่าจะเอาเทคโนโลยีของเขามาผลิต พอถูกกดดันมากๆก็เลยไปแบ่งแบ่งมาจากเกาหลีครับหน่อยเดียวแอสตราเซเนกา ของจีนจะเอามาฉีด ก็ปรากฏว่าต้องหากำไรอีกหาเงินทอนอีก ไอเนี่ยเงินทอนจริงไม่ใช่เงินทอนวัดแล้วครับเงินทอนของ ซี พี เนี่ย ไอ ซี พี ก็ไปซื้อหุ้น อยู่ในจีนเพื่อจะเอากำไรอีกชั้นหนึ่ง ซี พี ก็ได้กำไรไปสองชั้นชั้นที่หนึ่ง พอประกาศว่าจะไปซื้อหุ้นของจีน วัคซีนจีน และไทยก็จะซื้อจากวัคซีนจีน หุ้นของ ซี พี ที่ฮ่องกง ที่เป็นบริษัทฟาร์มาซีของฮ่องของของจีนไอ้ของ ซี พี ที่ฮ่องกงหุ้นขึ้นครับกำไรไปรอบแรกรอบที่สอง ไทยเอางบประมาณไปซื้อวัคซีนจากจีน แบ่งกำไรด้วยครับในฐานะเป็นผู้ถือหุ้น ของ ซี พี เป็นผู้ถือหุ้น เราก็เชื่อว่ามันเอาเงินมาทอนกันในประเทศนี่แหละ มันเอาประโยชน์ถึงขนาดนี้ แล้ววันนี้ก็เฟลหมด ปรากฏว่าโรงงานของพ่อก็ยังผลิตไม่ได้ไม่รู้จะผลิตได้เมื่อไหร่ ไอ้เจ้าแอสตราเซเนกาวันนี้เดนมาร์กประกาศแล้วว่า ไม่รับรองแล้วเพราะทำให้เกิดลิ่มเลือดแข็งแต่ยังฉีดอยู่ในประเทศไทย ที่ไอ้ยุทธบอกว่าฉันก็ฉีดนั่นแหละเขาเชื่อกันว่าไอ้นั่นมันฉีดน้ำกลั่น ไม่ใช่ของจริงแล้วครับไอ้พวกนี้มันกลัวตายจะตายครับ วันนี้วัคซีนจีน ก็ยังมีไม่พอแม้จะใช้ของจีนก็ยังมีไม่พอ เลยโอละพ่อแล้วสิครับทีนี้ติดโควิดรอบสามระบาดนี่เละเทะหมดแล้ว เละเทะหมดแล้ว ถึงขนาดจะต้องใช้เตียงสนาม ล่าสุดวันนี้ เพิ่มยอดทุกวันวันละพันกว่าคนครับ ทีนี้จะอยู่กันยังไงอ่ะ ภาวะวิกฤตตรงนี้ครับมันกำลังสะท้อนกลับมาที่ปัญหาเศรษฐกิจ ประเทศก็เปิดไม่ได้ ภาษีก็ไม่เก็บไม่ได้การท่องเที่ยวก็ไม่มีส่งออกก็ไม่มีไอ้ยุทธมันจบแล้วครับพี่น้อง แต่มันจะอยู่ต่อไปก็ให้มันอยู่เถอะครับวังจะอุ้มมันก็ให้อุ้มไปเถอะครับแต่ขอให้ท่านรู้ว่านี่คือภาวะการล้มละลายหมดแล้ว เพียงแต่ว่า จะเปิดเผยกันเมื่อไหร่อายุธมันก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวจริง วันนี้ฟ้องด้วยข่าวแล้วครับ ข่าวเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกรา จากการประชุมคณะรัฐมนตรี ไอ้เจ้ายุทธ มอบแนวทางการจัดงบปีหกห้าเน้นฟื้นฟูเศรษฐกิจเยียวยาโควิด ไอ้หมอนี่ผีเจาะปากมาพูดจริงๆนะครับต้องบอกท่านก่อน ไม่ใช่ไปกล่าวหาหรือดักว่าด้วยคำหยาบคาย จำได้ไหมครับ เมื่อโควิดระบาดเริ่มระบาดเมื่อต้นปีหกสาม มันก็บอกว่า เริ่มต้นก็จะต้องมีการ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินไม่มีนี่ที่จะมาดูแลโควิดทั้งทั้งที่มันกันงบไว้แล้ว ห้าแสนกว่าล้านเมื่อปีงบประมาณปีหกสามนี่มันมีงบกลาง ห้าแสนกว่าล้านนะครับ แต่มันไม่เอามาใช้ครับ ก็เลยต้องไปกันงบจากกระทรวงต่างๆ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็ไม่จริงครับ แล้วก็บอกว่า งบปีหกสี่ตอนนั้นตอนปีหกสามบอกจะจัดงบปีหกสี่นั้น จะต้องเพิ่มงบ เพื่อเตรียมรับมือแก้ปัญหาเรื่อง โควิด จะต้องเปลี่ยนโครงสร้างเขาก็ตั้งคำถามว่ามึงจะเปลี่ยนโครงสร้างแบบไหนเพื่อจะรองรับภาวะวิกฤตของโควิด ในช่วงปีหกสาม ปรากฏว่างบปีหกสี่เหมือนเดิมทุกอย่าง เพิ่มเงินมาอีก แต่ ไอ้ส่วนที่เพิ่มไปให้ใครครับเพิ่มให้วังครับ กับเพิ่มให้งบกลางครับ งบกลางปีสองพันห้าร้อย หกสิบสาม ห้าแสนกว่าล้าน พอปีหกสี่ที่ใช้งบขณะนี้เพิ่มเป็นหกแสนกว่าล้านครับ วังก็เพิ่มให้อีก ปรากฏเงินที่เพิ่ม ไม่ได้มาเพิ่มให้ประชาชนไม่ได้มาเพิ่มเพื่อจะแก้ปัญหาโควิดเลย งบปีหกห้า แหมพูดอีกแล้ว ว่าให้เน้นฟื้นฟูเศรษฐกิจเยียวยาโควิด โกหก บอกได้เลยเพราะปีที่แล้วมึงก็พูดโกหกมาแล้ว แล้ววันนี้ยิ่งเห็นชัดว่า สถานการณ์มันเจ๊งแล้วไอ้ยุทธ ปกติงบประมาณเนี่ยมันเพิ่มทุกปีครับ เพิ่มทุกปี ส่วนคุณจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นี่อีกเรื่องนะ แต่มันต้องเพิ่มเพราะค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยอย่างน้อยที่สุด ค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้ย้อนหลังดินพอกหางหมูเนี่ย มันต้องเพิ่มครับ แต่ปีหกห้า ลดครับ งบประมาณขาดดุลเหมือนเดิมแต่ลดลงอีกครับ แล้ว หลักฐานมันชี้ชัดว่าทำไมลดลงล่ะเพราะประเมินแล้วว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้น ดังนั้น การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อมอบหมายนโยบายในการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ยังเป็นงบแบบขาดดุลในจำนวนที่จะไม่ส่งผลเอ่อยังเป็นงบแบบขาดดุล การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ามกรา เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกห้า จำนวนลดลงตามที่ผมขีดเส้นเหลืองๆให้ท่านดูนั่น ลดลง เป็น สามล้านหนึ่งแสน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเท่านั้นครับ จากเดิม สาม จุดสี่ มั้ง สามจุดสาม สองจุดสี่ เห็นไหมฮะ ถามว่าเพราะอะไรถึงลด ก็เพราะดูเศรษฐกิจแล้วไม่ฟื้น เมื่อไม่ฟื้น อนาคตก็จำเป็นที่จะต้องทุ่มเงินไป กูก็ไม่ทุ่มครับเพราะรู้ว่าไปไม่ไหว ดังนั้นตัวเลขทั้งหมดที่ผมกำลังจะมาไล่ให้ท่านดูแล้วจะเอาข่าวตาสว่างจากต่างประเทศที่เขาเจาะเข้ามาเนี่ยคือปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือน วันนี้งบประมาณรัฐบาลก็หมดสภาพแล้วครับงบปีใหม่ก็ไม่เพิ่ม ดังนั้นวันนี้คือความผิดปกติ กรุงเทพธุรกิจบอกว่าสสช.หวั่นกับดักหนี้ครัวเรือนโควิดฉุดความ สามารถในการชำระเงิน เห็นไหมฮะเริ่มนะ ประชาชาติธุรกิจ วันที่ยี่สิบสี่กุมภา นะครับเมื่อสองเดือนที่แล้ว นี่ผมเก็บรายละเอียดนะนี่เมื่อกี้นี้ข่าวสิบสามเมษา เมื่อสองเดือนที่แล้ว ก็บอกว่ารายได้หดหนี้ครัวเรือนขาขึ้นสสช.ห่วงสามปัจจัยเสี่ยงคนตกงานพุ่ง มติชนก็บอกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ไม่ดีขึ้น วันนี้ครม.มีมติก็บอกส่งสัญญาณว่าไม่ดีขึ้นถึงได้ลดงบประมาณลงในปีหน้า ไหนจะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ ที่กู้มามหาศาล แล้วจะมีเงินที่ไหนมาเหลือในการดูแลประชาชน นายทศพรสิริสัมพันธ์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยเรื่องนี้ ว่า รายงานภาวะสังคมไทยไตรมาสสี่และรวม ถึงในอดีตที่ว่าเนี่ยพบว่าสถานการณ์จ้างงานในไตรมาสสี่ปีหกสองอัตรายังว่างงานยังตกต่ำอยู่ ที่ผมเอาข่าวนี้มาให้ท่านดูเพื่อให้เห็นว่า ภาวะวิกฤตที่เป็นรูปธรรมจากข่าวสารเนี่ย มันมันเป็นมาดิ่งหัวมาตลอดยังไม่โงหัวเลยครับแล้วยิ่งมาเจอโควิดรอบสามนี่มันจะไปยังไงครับพี่น้อง วันนี้ ตามข่าวนะครับ ข่าวใหญ่ลงวันนี้ หนังสือพิมพ์ นี่ครับ หนักถึงขั้นจะต้องล็อกดาวน์จากกรุงล็อกดาวน์กรุงเทพครับหลังผู้ป่วย ทำสถิตินี่หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ นะครับ จากไทยรัฐมติชนเหมือนกันครับ ล็อกดาวน์วันนี้ช็อกโควิดกระฉูด ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย นี่เอาเฉพาะโควิดอย่างเดียวนี่นะมันส่งผลตั้งแต่ขวัญกำลังใจประชาชนตกไปหมด ส่งผลให้ต่างประเทศรู้ว่ายังไงทัวร์บริษัททัวร์ไม่กล้าพามา เพราะโควิดของไทยเฟะหมดครับ ในขณะที่สิงคโปร์จบแล้วเขาฉีดวัคซีนแล้วหลายประเทศเขาฉีดวัคซีนแล้วไทยยังมีวัคซีนไม่พอและวันนี้ ให้เอกชน โรงพยาบาลเอกชน จัดการซื้อวัคซีนมาฉีดกันเองแล้วครับ ใครมีสตังค์ก็ไปฉีดเข็มละ สองพัน สามพัน แล้วแต่ ใครไม่มีสตังค์ก็รอฉีด อของจีนที่ไม่มีคุณภาพใครก็ไม่อยากฉีดสิครับ แล้ววันนี้ไอแอสตราเซเนกา เขาก็ประกาศแล้วครับจากเดนมาร์กเขาไม่รับรองแล้วเพราะมันทำให้เกิดเรื่อง ลิ่มเลือดแข็งตัวเกิดลิ่มเลือด เละไหมฮะ ดังนั้นเรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชน วันนี้ก็ดูแลไม่ได้ มันเลยบอกว่าไม่เป็นไรครับปล่อยให้มันไปเดี๋ยวมันก็หายเอง <laughs> ตอนนี้มันไอ้หมอยงฮะมันบอกอย่างนั้นแหละไอ้หมอยง เป็นยังไงครับ นี่มันอย่างนี้ ต้องถือว่าพังแล้วนะครับพังแล้วครับ ข่าวสดนี่ก็บอกนี่เห็นไหมล็อกดาวน์จังหวัดสีแดงป่วยทะลักพันกว่า พันสามร้อยสามสิบห้า เดลินิวก็เหมือนกัน และแนวโน้มจะเกิดการจะต้องล็อกดาวน์กัน ตั้งแต่ เส้นทางกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะครับเส้นทางหลัก สถานการณ์จะเป็นอย่างไร เรามาดูข่าวในสายตาของต่างประเทศเขามองเราบ้าง อันนี้ ท่านไม่ค่อยได้อ่านแน่นอน ข่าวในประเทศเนี่ยท่านที่สนใจก็ติดตามได้ ข่าวจากเดอะสตาร์ครับของอังกฤษ เขาเจาะลึกเข้ามาในปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทย ซึ่งผมว่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจคือ สถานการณ์การดิ้นรน เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทย กรุงเทพ ท่านจะเห็นนะครับว่าข่าวของฝรั่งเนี่ย เวลาเขาลงข่าวเรื่องพวกนี้ไม่เหมือนข่าวไทยเนี่ยเขาเจาะลึกมีตัวบุคคลยืนยันเลยนะ เป็นการสุ่มตัวอย่าง เขาพูดถึง คนไทยคนหนึ่งชื่อนายจำหลัดก้องชัย เป็นชาวนา ที่กำลังดิ้นรนจ่ายหนี้ห้าแสนล้านเออขอโทษห้าแสนบาท หรือประมาณ หนึ่งจุดหก หมื่นดอลลาร์สหรัฐ เพราะราคาข้าวที่เขาปลูกและนำไปขายไม่เพียงพอกับการใช้หนี้ก้อนนี้ นอกจากนั้นสถานการณ์โคโรนาไวรัสระบาดยังทำให้งานก่อสร้าง ที่เธอรับจ้างไปทำ เพื่อรับเงินค่าแรงแค่สามร้อยบาท หรือสิบดอลลาร์ต่อวันต้องหยุดชะงักอีกด้วย นี่เขาเป็นข่าวต่างประเทศนะครับเขา ให้ฝรั่งอ่านเกี่ยวกับประเทศไทย จากสถิติของไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในเอเชีย ยอดหนี้ในปัจจุบันอยู่ที่สิบสี่ล้านล้านบาท คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ จี ดี พี ซึ่งสูงเป็นลำดับต้นๆของเอเชีย เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเจ็ด และมีสถิติการ ผิดนัดชำระหนี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหนี้ครัวเรือนนี่แหละครับมันกำลังจะเป็นมะเร็งเกาะกิน กระดูกข้างใน ชนิดที่เรียกรักษาไม่หายแล้วล่ะครับ เพราะเมื่อไม่มีเงินจะชดใช้เป็นหนี้ ธนาคารก็จะได้รับผลกระทบ บริษัทห้างร้าน ก็ได้รับผลกระทบก็จะกลายเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ต่อไปเดี๋ยวอ่านดูนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดในประเทศไทยได้ทำลายประเทศ ที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สองในอาเซียนพังพินาศ ทั้งยอดส่งออกหดตัวและ นักท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักของประเทศก็หดหายไป ทำให้ จี ดี พี ของไทยหดตัวอย่างรุนแรง ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีที่แล้วนะและลดลงเหลือไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ จากประมาณการ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จี ดี พี ไม่โตลดลงเรื่อยๆ แม้เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีโควิดหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยก็สูงเป็นลำดับต้นๆของโลก สำหรับประเทศกำลังพัฒนา อยู่แล้วเป็นคำกล่าวของนายยันยงไทยเจริญ หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจของธนาคารไทยพาณิชย์และตัวเลขหนี้น่าจะพุ่งสูงขึ้นอีกเป็น เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งของปีสองพัน ของปีนี้ แม้รัฐบาลรับปากว่าจะกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทมาแจกจ่ายให้ประชาชนเพื่อบรรเทาปัญหาเศรษฐกิจจากไวรัสระบาด แต่ก็มีเสียงบ่นว่าล่าช้ามาก จนมีผู้หญิงคนหนึ่งไปกินยาเบื่อหนูฆ่าตัวตายที่หน้ากระทรวงการคลัง การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของหนี้ครัวเรือนได้กัดกร่อน การใช้จ่ายของประชาชนที่คิด เป็นครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศไทย และเมื่อบวกกับไวรัสระบาดแล้วก็ยิ่งทำให้เกิดหนี้สิน หนี้เสียเพิ่มขึ้นอีก เพราะประชาชนไม่มีปัญญาหาเงินมาชำระหนี้ได้ เห็นไหมเกิดผลกระทบหนี้เสียแล้วก็จะกระทบไปถึงธนาคารละ มีเสียงเตือนหลายปีมาแล้วว่าการให้กู้เงินแบบง่ายๆ ของนายประยุทธ์เนี่ยนะครับที่เห็นไหมให้กู้แจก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 นั่นนะ มีเสียงเตือนหลายปีมาแล้วว่าการให้กู้เงินแบบง่ายๆและ จะทำให้หนี้ครัวเรือนพุ่งสูง แต่เมื่อมีปัญหาไวรัสโควิดระบาดก็ยิ่งทำให้ตัวเลขหนี้ครัวเรือนยิ่งสูงขึ้นไปอีก จากสถิติประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านคนของแรงงานในประเทศ กำลังเผชิญความเสี่ยงเรื่องการจ้างงานจากสถานการณ์การระบาดและมีประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนที่ตกงานไปเรียบร้อยแล้วเป็นตัวเลขจากธนาคารแห่งประเทศไทย ที่แถลงออกมาเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ ตอนนี้เขายืนยันนะครับจากตัวเลขของแบงก์ชาตินะครับ ว่ามี คนตกงาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านคนแล้ว หนึ่งจุดสอง ล้านคนแล้ว และแม้ว่าสถานการณ์ระบาดจะหมดไป และเศรษฐ กิจการจ้างงานเริ่มจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ การจัดการกับหนี้ครัวเรือนก้อนโตเหล่านี้ให้ลดลงก็ยังต้องใช้เวลาอีกยาวนาน เขาบอกแม้จะไม่มี โควิดจะจบนะถ้าจบเนี่ยมันไม่จบด้วย ไม่จบด้วยเขาบอกถ้าถ้าจบ ก็ยังต้องแก้ปัญหาอีกยาวนาน ไทยอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ว่า ก็ยังต้องพึ่งพาบริการการกู้เงินอยู่เหมือนเดิม เป็นคำกล่าวของนายอาลีอ่องรอยวัย ยี่สิบสอง ปีจากพิษณุโลก ที่ครอบครัวของเธอเป็นหนี้เกือบหนึ่งล้านบาท เรายังต้องกู้ต่อหยุดกู้ไม่ได้ นี่เขาสัมภาษณ์นายในในอาลีอ่องรอย นะครับเขามีตัวตนนะฮะที่ระบุมา ท่านเห็นนะครับ ว่าสถานการณ์ หนี้สินนี้ ไอ้ยุทธก็ ไม่มีทางรอดเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับใครยังจะเชื่อว่ายุทธรอดก็ก็ลองดูกันต่อไปแต่วันนี้ผมเอาข่าวสารและตัวเลขต่างๆที่มีการ วิเคราะห์ในส่วนต่างๆในแต่ละช่วงตอนเนี่ยมาลำดับให้ท่านดู